ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลย อย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laemsing ช็อป รับบริการเติมเกม FIFA Mobile เฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจ Laemsing หรือลิ้งใต้คลิปได้เลยครับผม
Nedved มาใครมันจะทนไหวกันเล่านะครับกราบสวัสดีชาว FIFA Mobile ทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปผมจะมาปิดพาร์ทใน ไอ ดี หลักคอมีดัดดี้นะครับผมก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนแรกกับผมเล่นไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แต้มนะครับแล้วผมก็ไปเติมพาร์ทใหญ่มานะครับผมพาร์ทใหญ่ก็ได้มา สองพัน แต้มก็ได้แต้มพาร์ทมาเป็น สามพันเก้าร้อยห้าสิบแปด พาร์ทนะครับผมแล้วผมก็เติม FIFA Point ใส่อีกนะครับเดี๋ยวผมจะมายัดนะครับผมถึงเวลหกสิบนะอ่ะไปกันเลยครับ
ยัดกันไปนะฮะ ยัดเจ้านี้ไปก่อนนะครับผมรอมาปีหนึ่งตัวนี้นะครับพูดได้ตามตรงเลยนะครับรอมาหนึ่งปีเต็มๆนะฮะ ยัดไปยัดไปหกพันแล้วครับ หกพันแปดเจ็ดพันหนึ่งเจ็ดพันสี่เจ็ดพันเจ็ดแปดพัน
แปดพันสาม ใช้ทั้งหมด แปดพันหกร้อย แต้มนะครับ แปดพันหกร้อย แต้มนะนะครับผมหรืออ่ะถ้าใครเติมพาร์ทเล็กเนี่ยก็คือคุณใช้ทั้งหมดเนี่ย แปดพันหกร้อย แต้มเขียวนะครับในการยัดนะแต่ถ้าคุณเติมพาร์ทใหญ่คุณก็ใช้อีกแค่ หกพันหกร้อย แต้มนะครับผมของแต้ม FIFA Point นะครับอ่ะเพราะว่าตัวพวกนี้ร้อยเจ็ดอะไรเนี่ยมันเป็นตัวที่แลกเปลี่ยนได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารับกันแบบทีเดียวเลยนะครับแล้วไปดู Nedved ตอนเอาเข้าทีมกันนะครับเดี๋ยวรับก่อนนะครับเพราะว่าตัวพวกนี้มันมันไม่ได้ลุ้นอะไรอยู่แล้วนะฮะมันเป็นตัวหายไม่ได้นะครับมันเราจะมานั่งลุ้นก็ลุ้นไปไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะฮะ เว้ยบ้าว่า Nedved รอมาหนึ่งปีผมคิดว่ามันจะมาเป็นไอคอน Prime นะแต่ผมว่าถ้าไอคอน Prime มายังไงก็เป็นร่าง แอล เอ็ม ครับนะเพราะว่า Nedved คือ แอล เอ็ม คือแจ่มจัดครับคนเอาไปเล่น อาร์ เอ็ม อย่างเงี้ยเอาเอา Nedved ไปเปิดคือแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนคือเยอะมากครับนะนี่ครับตาโลโก้เท่ด้วยนะฮะได้ FIFA Point มา หนึ่งพันห้าร้อย ได้เพชรมา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับได้เสื้อ ซาโน่นะครับที่โอนเวลนะครับ นักเตะที่ได้มาก็นี่เลยประมาณนี้เลยครับ นะฮะโอเปน่าฟิมปองนะครับนี่พร้อมสติกเกอร์รักนะจุ๊บเจอ เฮ้ยไป เข้าทีม และนี่ก็คือ นะครับ Nedved ที่ train เต็มสามสิบนะครับผมนะครับก็ซ้ายห้าขวาห้าสิบหลอดนะครับแล้วก็สี่ดาวนะครับผมความเร็วเนี่ยโอ้โหเร็วจัดนะครับสองร้อยกว่าเลยนะครับก็วันนั้นเหมือนวันที่ผมเปิดให้ดูเลยครับแล้วก็ skill boost เนี่ยตัวนี้จะของ ไอ ดี นี้ก็ยี่สิบนะครับผมเป็นการควบคุมบอลนะนะครับ skill boost ค่าพลังต่างๆก็ประมาณนี้เลยแล้วเล่นๆนะครับผมก็คือมีนี่ครับพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนหรือว่า early crossing นะครับหรือว่าเปิดบอลได้ดีนั่นเองนะครับเป็น skill ที่หายากมากในตำแหน่ง R แอล ดับเบิลยู นะหรือว่า แอล เอ็ม นะครับเพราะว่า อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยมันก็มีของ แบ็คแฮมนะครับของ Nedved เนี่ยก็มีนะครับแล้วประเด็นคือ Nedved มันก็สิบหลอดด้วยแล้วก็คือเอาจริงนะครับแล้วมันมีเนี่ยลิงก์อ่าเลี้ยงไว speed dribbler นะครับมันจำเป็นมากๆกับริมเส้นแล้วก็มียิงประตูจากที่ไกลยิงประตูจากที่ไกลก็คือยิงไกลได้ดีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นมันมีแต่ skill ที่จำเป็นมากๆกับตำแหน่งริมเส้นนะครับถ้ามีปั่นโค้งอีกเนี่ยโอ้โหคือจบจริงๆครับถ้ามีแบบ finesse shot อะยิงปั่นโค้งได้ดีอะคือคือจบเลยนะครับสำหรับ Nedved นะถ้าได้สี่ สี่อันนี้แต่ถ้าแค่สามอันเนี้ยก็ god แล้วนะครับเพราะว่า คือมันดีมากๆอ่ะนะครับที่ที่มาให้เป็นตัว pass นะครับจำมากๆนะครับนักเตะที่ผมจะใช้ผมก็จะใช้ Nedved เบนเซม่าเมสซี่กิสมันกุลลิตโฟฟาน่าซาลิบาเมริเตาฟิมปองเฮอร์นันเดสแล้วก็กูตัวนะครับส่วนเรื่องค่าเคมีก็ประมาณนี้เลยครับตันทุกตัวนะครับผมนะฮะอันเนี้ยผมจะใช้เบนเซม่าให้ดูนะคือดีเนี้ยมันมีโอซิเมนอยู่แต่ผมจะใช้เบนเซม่าให้ดูเผื่อว่าให้ทุกคนเอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับว่าคุณจะยัด pass ดีไหมเพราะว่า pass เนี่ยคลิปนี้ลงปุ๊บ pass คุณก็จะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งวันหรือสองวันนี่แหละครับมันก็จะหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลงให้แล้วกันว่าเบนเซม่าเล่นหน้าเดี่ยวได้หรือเปล่าเอาไว้ให้พวกคุณไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับผมสำหรับเบนเซม่าเนาะนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับผมไปชมกันฮะ ไอ ดี เนี้ยคือเกมแรกแต่ว่า Nedved ผมอะเล่นมาเยอะแล้วนะครับผมเยอะมากนะครับ Nedved เพราะว่าผมไปเล่น ไอ ดี ของ ลูกเพจนะครับ ไอ ดี ที่โหดอะ ไอ ดี สุลต่านนะนะครับ ไอ ดี นั้นน่ะ ที่เรา เห็นผมเล่นอยู่ทุกวันนะครับก็ใช้ Nedved เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแต่เป็นการรีวิวแบบเอาเข้าทีมแบบนี้จริงๆก็คืออันนี้ครั้งแรกครับนะฮะแล้วก็ใช้คู่กับเบนเซม่านะครับเบนเซม่าผมก็จะเอามาใช้ให้ดูว่าเฮ้ยหน้าเดี่ยวนี่ไหวไหมนะครับเอามาแบบคุ้มไหมกับที่เราจะปิดนะครับผมเอามา เมสซี่ครับ กุลิต ไหลมาที่กริสมัน โอ้โหโดนเดซยี่ปะทะไว้ Nedved โอ้ my god แล้วเขามาแล้วครับผม ขึ้นมาหาโอชิเมนครับ โอชิเมนต่อไข่ไปแล้วเปิดไหมเปิดเข้ามาแล้วโอ้โห เนดเวดเขาจัดผมแล้ว จานโอ้โหหนึ่งเม็ดครับเรียบร้อยเลยกูตัว เซฟไม่ได้ครับ โดนไปก่อน เมสซี่ ไหลมาให้เบนเซม่าครับโอ้โหกะจะเลนเช้งแต่เลนเช้งไม่ไป ปึ๊บเขาออกมาแล้วครับโอชิเมนมาที่ Nedved Nedved ต่อไข่ไปหนึ่งทีหนีมิลิเตาได้หรือเปล่า Nedved หนีมิลิเตาได้ด้วยแล้วยิงโอ้โหมึงกัดกูสองเม็ดแล้ว อุ้ยมิลิเตา อูโดน Nedved วิ่งฉีกขาดขาดเลยครับหายเลย
Y ha marcado.
ไม่ได้แล้วเนี่ย
Y mira que lo tenía complicado, ¿eh?
ไม่ได้แล้วเนี่ย
Porque se le han echado todos encima.
แบบนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย สองเม็ดแล้วครับ
Dos cero en el marcador y encarrilan el partido.
ไม่ ดีละไม่ดีละสถานการณ์เริ่มแบบ ตึงเครียด มา สองเม็ดเราจะกลับมาได้หรือเปล่า เบนเซม่า
Benzema.
ซัดไกลๆลูกนี้ไม่น่าโอ้โห
Buscan meterse en el partido. El balón pega en el larguero y sigue el juego.
โอ้โห
¡Qué oportunidad más clara han tenido!
คานสนั่นเลยครับ แทงมาแล้วเอา
¡Qué intercepción también medida!
ชิบหายแล้วอย่าอย่าเพิ่งขึ้นไปไหนนะนะ ปิมปอง มาที่เบนเซม่า
Benzema.
คือตรงกลางกันครับ ออกมาที่เมสซี่
Gullit. Leo Messi.
ไหลให้กุลิตไม่ได้
Bailey.
โอ้โห ฟิมปองได้หรือเปล่าไม่ได้อีกและ Nedved โอ้โหผมคิดว่าเขาจะมา Nedved โอชิเมน
Le roba la bola con una gran entrada.
อย่างนี้ไปไม่ได้ ครับ เบนเซม่า ไหลมาที่เมสซี่เมสซี่เลี้ยงเข้าข้างใน ออกหนีมาโอ้โหการจะไหลให้ Nedved ไม่ได้ครับแล้วเขาเปิดขนาดเส้นขึ้นมาแล้วออกไปเลยครับผมบอล โอ้ยสองเม็ดขอหนึ่งเม็ดก่อนนะครับขอหนึ่งเม็ดก่อนตอนนี้
Gullit. Messi.
ถ้าครึ่งแรกทำไม่ได้หนึ่งเม็ดนี่โอกาสแพ้เยอะมากครับ
Gullit. Benzema.
คาริเบนเซม่า
Benzema en el área.
อุ้ย
Aleja el peligro con una entrada.
ลูกนี้โอ้โห
¡Qué alivio! ¡Ay!
ครับกุลิตโอเคตัด ได้
La entrada es buena, pero no hay falta.
เมสซี่แต่หนีไปหนึ่งทีไหลให้เบนเซม่าแล้วเบนเซม่าไปนะครับเบนเซม่าไม่น่ารอดครับผม
La pelota queda suelta. Benzema. Benzema la
เอ้า
Pega en el palo.
โอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ใครเห็นก็ว่าเอา เสียงจัดเลย
Gullit. El esférico está en poder de Roberto Carlos.
คาระ
Benzema. Karim Benzema. Gran parada de Courtois. Es un auténtico muro.
ไม่น่ารอดแล้วผม ไม่น่ารอดละ
Qué parada en dos tiempos acaba de hacer el guardameta.
ไม่ทันแล้วครับ
Bravo por él, Manolo. Si no llega a ser por esa gran intervención, ya estarían sacando del centro.
โอ้คาริมเพื่อน อย่างนี้เขาจะเติมเอาเพื่อนวะเนี่ยเพื่อน
Gullit.
โอ้ย
Benzema. Benzema en el área.
แล้วคาริมเบนเซม่าเขาจัดให้โอ้โห เกือบหาย
Courtois. Magnífica parada del belga.
โอ้โหเกมแรกก็โดนแล้วครับ ครับ
No quiere líos, pelotazo. Corren al espacio. Teo Hernández.
โอ้เสียเสียเสียดายจัดเลยอ่ะแม่งลูกหน้าเข้าสองเม็ดเลยอ่ะ
Ojalá yo supiera hacer esas cosas tan chulas.
เฮ้ย
El pase es interceptado.
อะไรวะเนี่ยผมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้จีจีครับ
Recibe el apoyo.
เกมนี้เขาไม่น่ามีอะไรผิดพลาดละ อยู่ที่ว่าจะได้ลูกสามไหมโอเคไม่ได้ลูกสามครับ
Ataca directamente el balón y recupera para su equipo.
จีจีครับ ผมโดนไป
Nedved se saca un gran disparo.
ฮะ
Gol, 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 gol. Y con este tanto es un hat-trick y el sombrero.
มึงยิงยังไง ทำไมก็เข้าวะ
Vaya partido. Ya lo ven en E A Sport, no paran de darnos curre, aunque parezca increíble.
เจอใครวะเนี่ยโอ้ยบลัดสตาร์
Soy Lame, me acompaña González, ya lo sabe. Hoy les contaremos todo lo que pasa en el encuentro.
เย็ ด
Ahí vemos el Manchester United,
ไป
que se enfrentará al Newcastle.
เบนเซม่า มาที่กุ ลิตครับ
Bueno, vamos a ver qué sucede. Los amistosos pueden ser muy divertidos o un puro aburrimiento.
ออกมาที่ฟิ มปอง
No hay término medio.
กุลิตครับ ครับฟิมปอง กุลิต
Gullit.
ยัดเข้าตรงกลางหาโฟฟาน่ากะจะยัดให้เบนเซม่าแล้วโอ้โห
Así se corta una jugada.
ผมทำอะไรลงไปวะทั้งที่เห็นแบบกลางรับเขายืนเทะเลิ่งเทิงอย่างนั้นอ่ะ ผมยังไม่ฝืนส่ง
Bellingham.
เบลลิงแฮม ไหลออกมาแล้วเปิดเข้ามามิลิเตา
Leo Messi.
โอเคโอเครอบนี้ยังดักได้คริสมันออกมาที่เนตเวดครับ
Gran momento para recuperar.
จะหนีซัมบอต้า ยังหนีไม่ได้ แล้วเนตเวดวิ่งเบนเซม่าให้ตามทางเนตเวดปล่อย
Benzema.
วิ่ง
Pasa a la zona de peligro.
หนึ่งที ดวลกับมาดินี่ยังไง
Tiene apoyo.
โอ้โห
Balón para el rival.
โดนแย่งไว้ได้ครับโรนัลโด เมสซี่
Leo Messi.
ออกริมเส้นไหมออกริมเส้นไหมดักอยู่นะออกริมเส้นไหมจะจ่ายไหมไม่จ่ายครับน่าจะเลี้ยงมาเปิดอุ้ย เขาจะส่งเมื่อกี้ส่งไม่ได้เมสซี่ยังไงพยายามฝืนอยู่ยัดเสาแรกเลยละ กัน
Con el peligro.
คุณลิดมาที่โรนัลโด โรนัลโด เข้าขวา
Interesante jugada en solitario, puede ser peligrosa.
ล็อกเข้าซ้ายมาติดเตโอครับเอาแล้วเตโอทำบอลเสียบอลอีกครั้งโรนัลโด โรนัลโดเลี้ยงจะออกแล้วพี่เลี้ยงจะออกแล้วพี่จะไปไหนแล้วพี่จะเลี้ยงให้บอลโตหรือไงพี่ พี่เอาให้บอลโตเลย ไง
El equipo rival se hace con la pelota.
โอเค โอ้โหบอลนะไม่ใช่คนพี่เอ้ยเลี้ยงเยอะไม่โตนะพี่ไปละกิสมัน ครับ
Mira, después de la marcha de Alex Ferguson en el Manchester United se está viviendo una época
กิสมันไปเหมือนกันฟุตบอลชายเดี่ยวฟุตบอลชายเดี่ยว เอ๊บเอ๊บฟุตบอลชายเดี่ยว
de inestabilidad para
ไหลมาให้เบนเซม่า
Algo se me hace raro
เฟสก่อนหนึ่งทีโป้ง
Buena ocasión para adelantarse. ¡Ay, gol, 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 gol! Karim, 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 Karim Benzema.
ขาริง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 เบนเซม่า
El francés no perdona. Gol del encuentro.
โอ้โห ครับ นี
Volvemos a ver el gol en esta repetición.
่แตะหนึ่งทีแล้วโยกเฟสช็อต
Cómo se ha deshecho del defensor. Y si Benzema llega a fallar esa desde ahí,
บิลิเตางงไปตา แตก อะไรแวบๆประตูบอกอ่ะไอ้หยาเลยอ่ะเมื่อกี้
Inaugura el marcador con este uno cero.
เจอลาดครับครับ
Pivato para que se inicie la segunda mitad.
มีกองหน้าเขาวิ่งไปนะ ซัมบอตต้า เลี้ยงเข้ามาเจอกับเตโอเฮอร์นองเดสเจอลาดโดนเฮดโอ้ยแย่ไม่ได้ซาลิบายัดเข้าตรงกลางมาหาเบนเซม่าแล้วเบนเซม่าโอ้โหกะจะให้เนตเวดครับแต่ไม่ได้ครับผม
Gerrard. Entrada limpia y efectiva. Gullit.
ไปแบบแทงตามช่องไม่ดีพอครับคนละช่องกันเลยเมื่อกี้ เออเอาเว้ย
Puede ser el empate.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลีลาเยอะโอ้ย
Gol, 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 gol. Todo vuelve a estar como al principio.
อัน นี้คือจะกดเลนเชงแน่นอนเนี่ยแล้วมันเป็นท่าผิดเนี่ย หรือว่าเขาตั้งใจวะ
Un golito para cada equipo, uno a uno en el luminoso.
โฟฟาน่า เน็ตเวดครับ ออกมาที่เตโอ เตโอของน้องเดส เนตเวด มาที่เบนเซม่าครับ
Ahí está con la pelota Nedved.
เบนเซม่าส่งทำชิงให้กุลิต
Gullit.
แล้วมาที่เนตเวดครับ
Pavel Nedved.
โฟฟาน่า
Mueven pacientemente el balón para encontrar el hueco.
โฟฟาน่า โฟฟาน่ายังไงพยายามส่งมาให้เบนเซม่า แล้ว
Está buscando huecos en la defensa con un brillante juego de pase.
เลนเชงหนึ่งทีเลน เชงสองทีโอ้โห ไม่ได้ครับผม แล้วเขาสวนมาแล้วโอเคครับดัก ได้กิสมันเลี้ยงหนีไหลมา
Su empeño tiene recompensa.
ที่เมสซี่
El árbitro aplica la ley de la ventaja.
เมสซี่คืนก่อนเพราะว่าข้างในตันมากเลยครับ
Gullit.
แน่นมากแน่นมากกุลิต สั้นกับโฟฟาน่าเมสซี่โฟฟา
Gullit.
น่า
Leo Messi.
มาที่เบนเซม่าเบนเซม่าเข้าขวาดีดเข้าไปลูกนี้เสาสอง
Benzema Gol, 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 gol.
Let's fucking go boy
Benzema.
โอ้โห
Fenómeno es este chaval, nunca falla en su cita con el gol.
เป็นไง ปั๊บดีดเข้าไป
A este tío le persigue una jauría de lobos
เสาสองครับฉีดยานะเขาเรียกว่ายิง
y te marca igual.
แบบฉีดยา
¡Qué escándalo!
นะ
Seguro.
ใครที่เตะบอลเตะฟุตซอลจะรู้กันนะลูกยิงลูกฉีดยานะแล้วเมสซี่ขึ้นมาแล้วอย่าพึ่งพูดพร่ำเลยพี่อย่าพึ่งพร่ำพี่เขามาแล้วพี่โรนินโญ่โอ้ยโอ้ยโรนินโญ่โอ้โหยังดีไม่พอที่จะผ่านมือกูตัวครับ
Es un auténtico muro.
น่า เปิดเข้ามาโอ้ย
Ojo que el cuero queda suelto, segunda oportunidad.
หม่งไม่ได้มิลิเตา มาที่เนตเวดครับเนตเวดหลอกหนีไปหนึ่ง เนตเวดโอ้โหเขาต้องสไลด์ดักไว้เลยครับอ้าวแล้วผมดักไว้ได้ไหลตามช่องให้กิสมันพักอกไว้หนึ่งทีไหลมาที่เนตเวดครับ
El defensor sorprende Nedved lleva el balón para su equipo.
เนตเวด เนตเวดใช้ความเร็วหนีกุลิต
Sus compañeros le apoyan.
หนีกุลิตอยู่พยายามหนีกุลิตอยู่หนีไปได้แล้วส่องไกลๆลูกนี้โอ้โหจุกนะนะจุกนะ
Eso es, córner.
จุกนะเก็บอาการ ไง
Pelota golpeada en uno de los hombres que defendía Sensi.
จุกแต่เก็บ อาการนะ โอ้โหเขาเลี้ยงเข้าประตูเลยครับเขาบอกไม่เอาแล้ว
Con victoria
กรรมการบอกไม่ให้ ด้วย
y sus protagonistas
นะขี้เกียจเป่านกหวีดหลายรอบเป่าทีเดียวพอจบไปเลยไม่ต้องวิ่งเข้าโก
Pero nada más empezar. Vean de nuevo el gol en esta repetición. La posición.
Pavel Nedved.
ลองเอียงดูมุมนี้โอ้โห
Penal.
ไปนะเนตเวด
Y sigue, sigue.
ไปนะเนตเวดอะไปนะเนตเวดอะไปนะ อ่ะดักพลาดอย่างนี้ก็ไปอีกดีครับเนตเวดพาท่องพาท่องพาท่อง
Estira la pierna y recupera.
พาท่อง
Eso tiene que ser gol. Gol, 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 gol.
มันไปอีกแล้ว
El gol está casi ahí. Gol de Nedved. A este tío le persigue una jauría de lobos y te marca igual. ¡Qué escándalo! Llega el balón. Pueden adelantar a su equipo.
หักสวยๆ
Sí, señor, lo acechaban varios rivales y parecía que no tenía opciones.
คุณดูดิแบบลูกปงลูกปั่นอะไรเนี่ยครบเลย
Tremenda calidad tiene.
แบบดูฮะ โอ้โห แบบมือประตูแบบฮะ บอลมาแล้วเหรอดูครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ Nedved แล้วก็เบนเซม่านะครับสำหรับผมอ่ะไอ Nedved กับเบนเซม่าเนี่ยผมเล่นเยอะแล้วแต่ว่าคือคลิปอ่ะผมไม่ได้อัดนะครับในอีกใน ไอ ดี ของอ่าลูกเพจที่ผมเล่นนะครับผมก็เลยมามาเล่นใน ไอ ดี นี้ให้เพื่อที่จะทำคลิปเท่านั้นนะครับซึ่งผมเล่นมาสามเกมเองนะครับใน ไอ ดี นี้มันก็เลยยังเล่นได้แบบก็นั่นแหละก็ตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับแพ้เกมนึงแล้วก็ชนะเกมหนึ่งนะครับแล้วก็เสมออีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับผมอ่ะเบนเซม่ามันเก่งแต่มันก็อย่างถ้าถ้าถ้าอย่างเกมแรกที่ยิง สามศูนย์ อันนั้นนะผมก็ยิงแรงไปด้วยนะครับแล้วก็ดวงไม่มีอีกนะครับยิงชนเสาชนอะไรด้วยนะครับก็สำหรับผมผมว่าเบนเซม่ายังไงมันก็คุ้มนะครับถ้าแบบคุยกันเรื่อง pass เนาะนะครับเนี่ยอ่ะมาพูดกันต่อเรื่อง Nedved นะครับ Nedved สำหรับผมอ่ะผมให้สิบเต็มสิบนะไม่ต้องหาตัวสำรองก็ได้ครับเล่น แอล ดับเบิลยู ก็ได้เล่น แอล เอ็ม ก็ได้เปิดบอลแม่นมากนะครับขนาดเล่นในในเนี่ยที่ที่ผมใช้จอยผมแบบนานๆทีผมเปิดหรือว่าผมแทบไม่ค่อยเปิดเลยอ่ะ ผมมาเปิดอ่ะเปิดแบบเข้าจุดแทบตลอดนะครับคือเปิดแม่นจริงๆนะครับผมใครที่ชอบเล่นเปิดโขกอ่ะผมแนะนำมากๆนะครับคือ Nedved อ่ะสิบเต็มสิบผมให้แบบไม่มีอะไรข้อกังขาจริงครับหลอดก็เยอะสี่ดาวนะครับ skill พลังแฝงนะครับมีแต่ skill ดีๆนะครับ over ก็ไม่ได้แย่ก็ดีมากๆด้วยนะครับลูกยิงปั่นเนี่ยถึงไม่มีใน พลังแฝงแต่ยิงปั่นเนี่ยยิงได้ดีมากๆนะครับก็ตามไฮไลท์ที่ทุกคนได้ดูกันนะครับคือลูกยิงปั่นเนี่ยของ Nedved คือ very good มากๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมผมแนะนำเลยจริงๆครับให้เปิดจริงๆสำหรับเบนเซม่าแล้วก็ Nedved นะมันคือมันต้องเปิดจริงๆอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนคืนนี้จะมี spoil ตอนตีหนึ่งนะครับเรื่องของกิจใหม่แล้วก็จะมีรางวัลฟรีนะครับแล้วก็จะมี ucl นะครับที่มันที่ อี เอ มันโพสต์ให้สามหัวข้อนะนะครับมันมีบอกว่าจะเป็นกิจใหม่นะครับแล้วก็ ucl แล้วก็ของรางวัลฟรีอะไรไม่รู้นะครับผมส่วนคืนนี้เดี๋ยวตีหนึ่งเดี๋ยวเจอกันนะครับมาพบมาเจอกันไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่าใน YouTube นะครับเพราะว่า TikTok โดนแบนไปปลดแบนตอนตีสองนะครับผมไปพูดถึงเรื่องแพลตฟอร์มนี่แหละผมไม่ชอบพูดว่าแอปฟ้าผมไม่ชอบพูดว่า Facebook นะครับแล้วก็โดยโดน TikTok แบนไปนะครับยังไงก็มาเจอกันได้ในสองช่องทางนะ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับสองช่องทางเท่านั้นนะครับผมหากชื่นชอบคลิปนี้การรีวิวตัวหรืออยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับถ้าอยากเห็นโอชิเมนอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้กับผม Laemsing ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมจบขอบคุณมากๆครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we.